จะแนะนำวิธีการปลดปล่อยพลังงานกรรมนะครับ ซึ่งมัน มาทำให้เราเจ็บป่วยสาหัส นะจนหมอแพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโรค ต่างๆนะครับที่ร้ายแรง ในคลาสเนี่ยมันจะมีพลังมวลรวมนะครับ ของทั้งเราและรูปธรรมชั้นสูง ทั้งหมดเลย ให้เราใช้ พลังมวลรวมนะครับก่อนที่จะใช้เนี่ยให้ขอขมา ขอโทษเขา ในอดีตเราก็ อาจจะเคยทำอะไรไว้หนักหนาเหมือนกัน ก็ให้สำนึกและขอโทษด้วยใจ แล้วก็ใช้พลังมวลรวมนี่แหละครับ ในนามความเป็นหนึ่งเดียว ขอมอบ พลังมวลรวม แสงแห่งรักนี้มอบให้เธอ นะ ขอส่งเธอไป สู่สัจจะ ในมิติที่สูงขึ้น เลิก เกี่ยวกรรมปลดปล่อยซึ่งกัน สิ่งที่ฉันเคย ทำร้ายทำลาย ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจฉัน ขออภัยขอโทษ แล้วก็สิ่งที่เธอทั้งหลายทำกับฉันฉันขออโหสิ จงกลับคืนสู่สัจจะอันเป็นนิรันดร์ ด้วยกัน ขอส่งมอบ พลังงานนี้ ขอปลดปล่อยพลังงานนี้สู่สัจจะ สู่ความเป็นหนึ่งเดียว ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นตามนี้ให้เป็นตามนี้ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ